Hello 欢迎来到熊猫教室สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนแพนด้าตอนนี้คือตอนที่ สาม ใน part HSK สอง ใน part HSK สอง นี้จะแบ่งออกเป็น หก ตอน ตอนละ ห้าสิบ คำ ใครยังไม่ได้ดูตอนที่ หนึ่ง และ สอง กดเข้าไปในช่องดูก่อนได้นะครับ หากชอบแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้แพนด้าทำต่อด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
手机。
โทรศัพท์มือถือ
我用手机给他打电话。
ฉันใช้โทรศัพท์มือถือโทรหาเขา
电话，
โทรศัพท์
请接一下电话。
กรุณารับโทรศัพท์หน่อย
桌子，
โต๊ะ
桌子上有一本书。
บนโต๊ะมีหนังสือเล่มหนึ่ง
椅子，
เก้าอี้
请坐在椅子上。
กรุณานั่งบนเก้าอี้
门，
ประตู
门开着。
ประตูเปิดอยู่
窗户，
หน้าต่าง
他打开了窗户。
เขาเปิดหน้าต่างแล้ว
电影院，
โรงภาพยนตร์หรือโรงหนัง
我们一起去电影院。
พวกเราไปดูหนังด้วยกันที่โรงหนัง
超市，
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
他在超市买菜。
เธอซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
商场，
ห้างสรรพสินค้า
这个商场很大。
ห้างสรรพสินค้านี้ใหญ่มาก
银行，
ธนาคาร
我去银行取钱。
ฉันไปถอนเงินที่ธนาคาร
邮局，
ไปรษณีย์
他去邮局寄信。
เขาไปส่งจดหมายที่ไปรษณีย์
地铁站，
สถานีรถไฟใต้ดิน
地铁站在我家附近。
สถานีรถไฟใต้ดินอยู่ใกล้บ้านฉัน
公共汽车，
รถโดยสารประจำทางหรือรถเมล์
我每天坐公共汽车上班。
ฉันนั่งรถเมล์ไปทำงานทุกวัน
火车，
รถไฟ
我坐火车去上海。
ฉันนั่งรถไฟไปเซี่ยงไฮ้
航班，
เที่ยวบิน
我的航班是下午三点。
เที่ยวบินของฉันคือบ่ายสามโมง
谢谢，
ขอบคุณ
谢谢你的帮助。
ขอบคุณที่ช่วยเหลือฉัน
不客气，
ไม่เป็นไร
不客气，这是我应该做的。
ไม่เป็นไรนี่คือสิ่งที่ฉันควรทำ
再见，
ลาก่อน
我们下次见吧，再见。
แล้วพบกันใหม่
请，
กรุณาหรือเชิญ
请坐在这儿。
กรุณานั่งที่นี่
对不起，
ขอโทษ
对不起，我来晚了。
ขอโทษ ฉันมาสาย
没关系，
ไม่เป็นไร
没关系，我可以等你。
ไม่เป็นไรฉันรอคุณได้
欢迎，
ยินดีต้อนรับ
欢迎你来我家。
ยินดีต้อนรับคุณมาที่บ้านฉัน
是，
เป็นหรือว่าใช่
他是我的老师。
เขาเป็นครูของฉัน
有，
มี
我有两个妹妹。
ฉันมีน้องสาวสองคน
看，
ดู
我在看电视。
ฉันกำลังดูทีวี
听。
ฟัง
他喜欢听音乐。
เขาชอบฟังเพลง
说话。
พูด
请不要在图书馆说话。
กรุณาอย่าพูดในห้องสมุด
读。
อ่าน
他在读中文书。
เธอกำลังอ่านหนังสือภาษาจีน
写。
เขียน
我在写作业。
ฉันกำลังทำการบ้าน
看见。
มองเห็น
我看见他进教室了。
ฉันเห็นเขาเข้าไปในห้องเรียน
叫。
เรียกหรือว่าชื่อว่า
我叫李明。
ฉันชื่อหลี่หมิง
来。
มา
你什么时候来我家？
คุณจะมาบ้านฉันเมื่อไหร่
回。
กลับ
他晚上九点回家。
เขากลับบ้านตอนสามทุ่ม
去。
ไป
我明天去上海。
พรุ่งนี้ฉันไปเซี่ยงไฮ้
吃。
กิน
我喜欢吃中国菜。
ฉันชอบกินอาหารจีน
喝。
ดื่ม
我喜欢喝绿茶。
ฉันชอบดื่มชาเขียว
睡觉。
นอนหลับ
孩子们早上十点睡觉。
เด็กๆนอนตอนสิบโมงเช้า
打电话。
โทรศัพท์
我给妈妈打电话了。
ฉันโทรหาแม่แล้ว
做。
ทำ
我在做晚饭。
ฉันกำลังทำอาหารเย็น
买。
ซื้อ
他买了一本中文书。
เขาซื้อหนังสือภาษาจีน
卖。
ขาย
奶奶在市场卖菜。
ยายขายผักในตลาด
开。
เปิดหรือขับ
他开车去上班。
เขาขับรถไปทำงาน
坐。
นั่ง
我坐公共汽车回家。
ฉันนั่งรถเมล์กลับบ้าน
住。
อาศัยอยู่
我住在北京。
ฉันอาศัยอยู่ที่ปักกิ่ง
学习。
เรียนหรือว่าศึกษา
他在学习中文。
เขากำลังเรียนภาษาจีน
工作。
ทำงาน
他在医院工作。
เขาทำงานที่โรงพยาบาล
下雨。
ฝนตก
今天下午会下雨。
บ่ายวันนี้ฝนจะตก
问。
ถาม
请问洗手间在哪里？
ขอถามหน่อยห้องน้ำอยู่ที่ไหน
走。
เดิน
我们走着去学校。
พวกเราเดินไปโรงเรียน
进。
เข้า
他刚进教室。
เขาเพิ่งเข้าห้องเรียน เป็นไงกันบ้างครับใน อี พี นี้ก็ได้จบลงแล้ว ห้าสิบ คำศัพท์นะครับ อย่าลืมลองเอาศัพท์ภาษาจีนไปฝึกคัดนะครับ อย่างน้อยเราคัดสัก สิบ ตัวต่อหนึ่งคำศัพท์ แล้วก็ระหว่างคัดอ่านไปด้วย แล้วก็ลองอ่านแต่งประโยคไปด้วยนะครับผม แบบนี้จะทำให้เราซึมซับคำศัพท์ได้เร็วขึ้นนะครับผม แล้วเจอกันสวัสดีครับ